หญิงแกร่งยายหนู ยู เค ที่เป็นไอดอลยายจ๋าตั้งแต่ยังไม่รู้จักกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะชีวิตเนาะ ยายหนูได้เขียนเป็นบทความนะคะ ตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีก่อนเนาะเป็นตัวหนังสือไว้เป็นประวัตินะคะ ให้เราได้มาเข้าอ่านกันยายจ๋าก็ได้อนุญาตเนาะอืมได้รับอนุญาตจากยายหนู มาอ่านเป็นวิดีโอในช่องยายจ๋านะคะ มาฟังกัน หญิงคนนี้เป็นหญิงแกร่งผ่านพ้นอะไรมามากมาย ที่ทำให้ยายจ๋าเมื่อก่อนที่ไม่ได้ทำ YouTube ได้แชร์วิดีโอนะคะได้ส่งเนาะได้มองแล้วได้เปรียบเทียบว่า เราโชคดีขนาดไหน ไม่ได้เจอขนาดนั้น และเราก็บอกตัวเองว่าโอ้โห เก่งมากที่ผ่านมาได้ มาฟังไปด้วยกันเลยนะคะ เนาะ ฉันเคยเขียนเรื่องราวชีวิตตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีก่อนหลายครั้งหลายหน แต่ต้องโยนลงขยะ เพราะไม่รู้ว่าฉันจะจบลงตรงไหนนะคะ อย่างไร ความฝันของหญิงไทยหลายๆคนเข้าใจว่าถ้าแต่งงานกับฝรั่งจะให้ชีวิตดีขึ้น แต่หลังจากที่ฉันใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา ฉันคิดว่าไม่ว่าจะชนชาติใด ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่นิสัยของคนสองคนนะคะว่าจะปรับเข้ากันได้ไหม จะผ่อนหนักผ่อนเบาได้มากน้อยเพียงใด และจะดำเนินชีวิตร่วมกันอย่างไร รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันหรือเปล่า ชีวิตของฉันเริ่มต้นครอบครัวที่ค่อนข้างไม่พอจะกิน ฉันเป็นแม่ค้าตลาดสด วันหนึ่งได้พบรักกับชายอเมริกัน และแต่งงานย้ายมาอยู่อเมริกาฉันได้สร้างความฝันเหมือนอย่างที่คนไทยหลายๆคนต้องการอยากจะเป็น คือเจ้าของร้านอาหารไทยถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่หรู โอฬารอะไรมากนักแต่ฉันก็สร้างมันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงกับความมานะเพียรพยายามและความขยันอดทน ท่ามกลางพายุหิมะอันเหน็บหนาวซึ่งมีท้อบ้างแต่ไม่เคยคิดที่จะถอยเลย ซึ่งดิฉันว่าคนที่ไม่มีความฝันไม่มี การวางแผนเป้าหมายในชีวิตคือคนที่ไม่มีอนาคต ฉันมีความฝันนี้หลังจากที่มาอยู่อเมริกาสามปี อยากจะมีเงินมีทองเหมือนอย่างคนอื่นเขาบ้าง อีกอย่างเป็นการปูทางสร้างอนาคตไว้ให้กับลูกๆหลานๆเขาจะได้ไม่ลำบาก เหมือนอย่างดิฉันเป็นคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้โดยการสร้างความฝันที่สามารถเป็นความจริงได้ แล้วค่อยๆทำมันสักวันฝันนั้นก็จะเป็นความจริง ถือฉันถือว่าฉันประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความฝันอันสูงสุดของชีวิตก็ตาม แต่ก็ถือว่าฉันได้ทำมันอย่าง สุดความสามารถแล้ว อยากให้เพื่อนๆมาติดตามอ่านเรื่องราวชีวิตของฉัน ฉันมั่นใจว่าฉันเป็นกำลังใจให้หลายคนที่กำลังท้อให้ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตอีกครั้งได้ ฉันขึ้นรถตู้ที่ซอยข้าวสารไปยังเกาะช้าง เพราะไม่ต้องย้อนขึ้นไปหมอชิดใหม่ซึ่งไกลกว่า ลงที่ตัวเมืองตลาด นั่งสองแถวไปแหลมหอบต่อเรือจากแหลมหอบข้ามเกาะช้าง แล้วนั่งสองแถวผ่านศาลาเจ้าพ่อ เมื่อเห็นศาลจึงยกมือไหว้และขอพรเจ้าพ่อคุณ ขอให้ลูกได้เจอเนื้อคู่ด้วยเถินสาธุนะคะฉันลงรถที่หาดทรายขาวพักบ้านกาโลเก่าๆคืนละสามร้อยเพื่อประหยัดเงินเพราะไม่รู้จะต้องอยู่กี่คืนแล้วเดินลัดเลาะไปจนสุดชายหาดก็มาหยุดนั่งพักที่ร้านเล็กๆผู้คนไม่พลุกพล่านมากนักเจ้าของร้านเป็นหญิงอาวุโสรูปร่างผอมดำชื่อพี่เพนนะฉันเข้าตีสนิทกับพี่ในทันทีและเริ่มกระแสถามให้เข้าเรื่องที่ต้องการพี่เขาบอกว่าร้านนี้เป็นของแกแต่ดินจับจองเป็นของหลวงที่ดินจับจองเป็นของหลวงถ้าอยากจะแชร์กับแกก็ได้ฉันจึงเอาเปมาผูกนอนใต้ถุนร้านของแกและลงทุนซื้ออาหารเครื่องดื่มมาขายเพิ่มนั่งเล่นไปพูดคุยกับลูกค้าไปไม่ไว้ที่จะบริการโทรศัพท์ไปด้วยเมื่อมีลูกค้าถามฉันนั่งพักฟังเสียงคลื่นทะเลมันช่างสุขอะไรเช่นนี้อยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหลานสาวโทรมาบอกว่ามีเรื่องสินค้าเข้าฉันต้องรีบกลับเรือลำนี้อาจจะต้องอสั่งเสบียงนะคะเมื่อเสร็จธุระเรือฉันก็เดินทางกลับมาเกาะช้างอีกทำอยู่อย่างนี้จนเที่ยวที่ห้าในขณะที่ฉันกำลังคุยกับลูกค้าอย่างสนุกเพราะดื่มเข้าไปด้วยไขชายขี้เมาลักษณะฝรั่งขี้นกก็มายืนตรงหน้าแล้วบอกว่าพูดมากบ้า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 ฉันจึงตอบกลับไปว่าไม่ชอบคนขี้เมาไปไกลๆเลยนะคะวันรุ่งวันพรุ่งนี้ผู้ชายคนนี้ก็เดินมาแต่เช้าตรู่ในมือถือขวดน้ำดื่มมานั่งที่ร้านฉันบอกว่าน้ำยังไม่ต้มเขาบอกผมรอได้เขาถามฉันว่า รับซักผ้าด้วยหรือเปล่าฉันบอกว่าตัวละยี่สิบบาทแกล้งว่าไปแพงจะตายหาใครจะมาจ้างซักแต่เขากลับขนมาให้ฉันจึงซักให้คุยกันไปคุยกันมาด้วยมารยาทร้านค้าเขาไม่เคยเมาเขาไม่ค่อยเมาให้ฉันเห็นอีกเลยจนพี่ล้อว่าเขาชอบเธอแน่ ใจฉันคิดว่าชอบก็ดีสิเพราะฉัน มาที่นี่เพื่อสิ่งนี้ เขาชวนฉันไปเที่ยวเขมรด้วยฉันแกล้งบอกว่าไม่มีเงินเขาบอกว่าให้กินข้าวราดแกง <laughs> นอน เกเฮาเขาจะจ่ายเองฉันตกลงไปด้วย อยากเที่ยวเหมือนกันเป็นอันว่าเราได้เดินทางเที่ยวเขมรด้วยกัน เข้าทางตลาด เขาสุภาพไม่ค่อยล่วงเกินนะคะก็จะล่วงเกินได้ยังไงฉันใส่กางเกงยีนนอนทุกคืน <laughs> ขากลับออกทาง อารันด้วยรถตู้นะคะถึงซอยข้าวสารเขาขออนุญาตตามฉันไปเที่ยวบ้านซึ่งตอนนั้นฉันให้คนเกาหลีเช่าอยู่ฉันโทรไปถามญาติพี่น้องก่อนว่าจะพาฝรั่งมาเที่ยวบ้านน่ะคำตอบคือโตแล้วทำอะไรก็ได้นะคะคุยกันถึงเรื่องส่วนตัวเขาบอกว่า เขาทำงานเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างรับงานเองบ้างทำกับคนอื่นบ้างหย่ากับเมียมายี่สิบปีแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุยี่สิบเอ็ด มีบ้านเป็นของตัวเองมีรถกระบะ นะคะมีรถเก๋งมีมอเตอร์ไซค์นะรถบ้านเคลื่อนที่และมีเรือแล้วบอกรักเธอเฉยเลยบอกรักเราเฉยเลยนะคะบอกว่ารักเราตรงที่เราคุยเก่งยิ้มหวานฟันสวยเอ๊ะฝรั่งจับเราหรือเปล่าเนี่ยนะ <laughs> หลังจากที่เขากลับไปออสการ์ก็โทรมาเช้าเย็นจนฉันรำคาญฟังจากน้ำเสียงเขาเม้นสองสัปดาห์ถัดมาเขาก็โทรมาบอกให้ฉันไปรับที่สนามบินพอเห็นหน้า ก็ขอแต่งงานเลยบอกว่าเตรียมเอกสารพร้อมแล้วส่วนเราก็เหมือนกับเออนะเอาไงอะเอาไว้ก่อนก็มันไม่มีตัวให้เลือกนี่อายุเยอะแล้วกลัวไม่มีใครเอานะ <laughs> นะตลกอืมตกลงเราจดทะเบียนสมรสกันที่เขตอำเภอพระโขนงหลังจากนั้นเราพากันไปเที่ยวกาญจนบุรีเลย ไปสะพานมอญนะคะและด้านเจดีย์มอญตลอดระยะเวลาที่เราเที่ยวด้วยกันทริปนี้เขามา เมาตลอดบอกว่าดีใจที่ได้เมียดูมันว่าสิ <laughs> อยู่ด้วยกันเดือนเต็มๆฉันเริ่มเอือมละอาอยากจะขอหย่าแต่เขาไม่ยอมบอกให้ฉันย้ายมาอยู่ที่บ้านส่วนเขาจะกลับไปทำงานและจะส่งเงินมาให้โดยที่ฉันไม่ต้องกลับไปทำงานอีกเขาบินกลับออสการ์ เมาแล้วก็โทรมาพูดกวนประสาทฉันไม่รับสายเมื่อเห็นเบอร์โทร เบอร์โชว์สามเดือนต่อมาเขาบินมาหาฉันบอกว่าคิดถึงอยู่คนเดียวไม่ได้และจะมาพิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าเขาไม่เมาแล้วฉันไปรับเขาที่สนามบินอีกครั้งคราวนี้หนักกว่าเก่า พี่ท่านเมาตั้งแต่บนเครื่องมั้ง หรือจะบ้านก็ไม่รู้ฉันเครียดแทบจะกลั้นใจตายได้รู้แล้วรู้รอดอืมตั้งตัวตายให้รู้แล้วรู้รอดนะคะฉันได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าขอให้ได้ ไปอเมริกาก่อนค่อยว่ากันอีกที ไม่ดีก็เลิกนะคะทีนี้ยังอยู่เมืองไทยต้องง้อไว้ก่อน เพราะหาหัวแดงไม่ค่อยได้อีกอย่างไม่รู้จะไปหาที่ไหนอย่างไรเพราะเราไม่ชอบเที่ยวบาร์เที่ยวบาร์นะคะหนวกหูเหม็นบุหรี่อายุก็ป่านนี้สี่สิบปีทริปนี้เราไปเที่ยวฝั่งลาวกันทริปนี้แย่ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันก็พี่ท่านเล่น ทิ้งเราให้เป็นนางห้องส่วนตัวเองหนีไป <laughs> บี้กัญชาเหรอฉันได้แต่ปล่อยใจตัวเอง อีกว่าเอาเถอะรออีกหน่อยวีซ่าใกล้แล้วนะฮะและเมื่อครบกำหนดเขาก็บินกลับไปและบินกลับมาอีกครั้งตอนวีซ่าใกล้ออกบอกว่าจะมารับไปพร้อมกันกับเขาแต่พอวีซ่าออกเขาจริงๆเข้าจริงๆกลับไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินให้โอ้ยนะ <laughs> บอกว่าจะกลับไปทำงานเก็บเงินก่อนให้ฉัน ถอดทองไปขายเพื่อซื้อตั๋วและบินตามไปพะนะโอย ก้าวแรกที่ฉันได้เหยียบสนามบิน ออสการ์นะคะสหรัฐออสการ์ ฉันเดินตรงไปยังหน้าเคาน์เตอร์ ของ อิมเช็คอินนะคะยื่นเอกสารในมือให้เจ้าหน้าที่หล่อนเปิดดูแล้วบอกให้รอสักพักเธอก็ยื่นโทรศัพท์มาให้ฉันบอกว่าสามีต้องการคุยด้วย เขาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตกลงข้างทางไฟไหม้เครื่องยนต์และมารับฉันไม่ได้ระยะเวลาสองร้อยไมล์เขาโทรให้เพื่อนซึ่งมาธุระในเมืองนะคะและ กำลังจะเดินทางกลับบ้านมารับแทนฉันวางสายและถอนหายใจ เจ้าหน้าที่บอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยคุณสามารถทำงานได้โดยถ้าคุณต้องการกรีนการ์ดจะส่งตามมาภายหลัง และย้ำให้ดูหมายเลขประทับตาด้านหลังว่านี่เป็นหมายเลขประชาชน บัตรประชาชนของคุณผ่านด่านตมฉันเดินออกมาถึงประตูทางออกก็เจอผู้ชายซึ่งมีอยู่คนเดียวยืนยิ้มและแนะนำตัวฉันว่า ฉันสงสัยว่าเขารู้ได้ยังไงจึงถามเข้าไปคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นฉันว่าเป็น เขาตอบว่าสามีเคยเอามาอวดอืมนะฮะเขาพาฉันต่อรถไปยังอาคารผู้โดยสารและซื้อตั๋วให้ประมาณชั่วโมงเครื่องก็ลงจอดสนามบินเมืองโฮมเมิร์ดนะฉันขึ้นรถส่วนตัวเขาจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถสนามบิน ขับไปในเมืองโฮมเมิร์กซึ่งเมืองเล็กๆฉันเปิดประตู กว้างออกจากรถ พ้นนิ้วไว้ความหนาวทำให้ฉันรู้สึกเจ็บเท่า ไหร่นัก แต่เลือดชุ่ม เขาถามฉันเหมือนฉันกุมมือเมื่อฉันกุมมือเขาจึงพาฉันไปแวะทำแผลในโบสถ์ ฝรั่ง ฉันถามตัวเองว่ามันเป็นลางร้ายหรือเปล่า ขับรถ ต่อไปอีกผ่านตัวเมือง ไปอีก แวะประมาณเกือบชั่วโมงบ้านคุณอยู่นอกเมือง จะว่าป่าก็ได้ต้องขับรถขึ้นเนินเขา สองถึงสาม ลูกนะคะดูร่มรื่นไปด้วยธรรมชาติเมฆไม้และสัตว์ป่ารถได้จอดลงที่ลานโล่ง บนเนินเขาหน้าบ้านเขายืนรออยู่ที่ประตูฉันก้าวลงรถแล้วเดินขึ้นไปไม่กี่ก้าวก็ล้มหงายตึง พื้นเป็นน้ำแข็ง <laughs> ลางร้ายรอบสองมั้งฉันบอกตัวเองอีก นะฮะ ฉันเดินเข้าไปในบ้านซึ่งรถ ลก ข้าวของ มะเละเกะกะไม่เป็นระเบียบเขาบอกฉันว่าเขาไม่มีเงินอาหารในบ้านไม่มีโชคดีที่เพื่อนบ้านให้ข้าวสารหอมมะลิที่เขาปลูกเองมาห้ากิโลฉันหิวจัด จัดแจงหุงข้าวก่อนเลย หุงแบบไม่ต้องเซตน้ำนะฮะเปิดประตูหาเครื่องปรุงเปิดตู้หาเครื่องปรุงมีแต่เกลือกับพริกไทยที่พอจะทำไข่เจียวได้เมื่อท้องอิ่มฉันก็เริ่มหน้าที่ของแม่บ้านในทันทีเพราะทนเห็นไม่ได้เก็บกวาดบ้านจัดอยู่สองสัปดาห์เขาพาฉันออกไปสมัครงาน งานคน งานของคนที่นี่มีความรู้ต่ำก็ไม่พ้นนักพนักงานทำความสะอาดฉันรับงานนั้นไม่เกี่ยงเพราะถือว่าเงินนะคะและคงเป็นงานเดียวที่ฉันทำได้เขาพาฉันไปเยี่ยมหาคนรู้จักเพื่อขอยืมเงินร้อยเหรียญจะพาฉันไปในเมือง ไปขอใบ เอส เอส เอ็น เพราะได้งานแล้ว เขาบอกฉันว่าเขาไม่มีเงินเพราะงานไม่ค่อยมี เงินที่สะสมไว้ก็หมดไปกับการเดินเรื่องให้ฉัน เอาล่ะ เป็นอันว่าฉันเป็นหนี้บุญคุณเขาที่เขา ที่เอาฉันมาอเมริกาประเทศที่ทุกคนใฝ่ฝัน อยากจะมากันนักกันหนาแต่ฉันโชคไม่มีเลยไม่ดีเลยที่ได้มาอยู่เมืองที่บ้านนอกบ้านนอกเช่นนี้นะฮะฉันลำพึงกับตัวเอง แต่เอาเถอะไหนๆมันก็มาถึงป่านนี้แล้วทำตัวเป็นภรรยาที่ดีอย่าให้ฝรั่งเพื่อนบ้านเขาดูถูกได้ว่าผู้หญิงไทยใจเสาะไม่มีน้ำอดน้ำทนเราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาชื่นชมบ้านกับที่ทำงานห่างกันประมาณสี่สิบห้านาทีเขาขับรถไปส่งฉันไปทำงานทุกวัน แต่บางวันลืมไป รับเพราะเมาฉันต้องโบกรถกลับบ้านเองวันแรกโชคดีที่เป็นรถเพื่อนบ้านไม่งั้นคงหลงทางเดินต่อเข้าป่าขึ้นเขาอาจจะเจอหมีจับไปกินได้ <laughs> พอถึงบ้านเขานั่งหลับอยู่ในรถบอกว่างีบหลับไปขอโทษเมาหลับพี่น้องเอ้ย ฉันได้รับ เช็คหลังทำงานได้สองสัปดาห์ฉันก็ส่งเช็คให้เขาเอาไปเข้าธนาคารและขอร้องให้ส่งให้ทางบ้านฉันเดือนละสามร้อยเหรียญเป็นค่าใช้จ่ายของแม่และผ่อนบ้านอีก ห้าพัน บาทแรกๆเขาส่งไปให้ดีแต่จะบ่นว่าทำไมต้องให้ ลูกคนอื่นไม่มีเหรอฉันก็บอกว่านี่เงินของฉันฉันจะขอบ้างไม่ได้เหรอเขาตอบว่าอย่าใช้คำว่าเงินของฉันเพราะนี่มันคือเงินของเราฉันเพิ่งรู้ว่าวันที่เขาพาฉันไปเปิดบัญชีธนาคารนั้นเขาไปกู้เงินเพื่อเอามาซื้อรถคันใหม่ในราคาสองร้อย สองพันเหรียญรถคันเก่าเครื่องยนต์ใหม่ซ่อมไม่ได้ส่วนรถคัน รถเก๋งที่ว่านั้นก็ไม่วิ่งบอกว่าลูกเขาไปขับเครื่องพังที่ว่ามีเรือก็เป็นเรือไม้เก่าๆจอดทิ้งไว้ข้างสนามหญ้าหน้าบ้านเครื่องยนต์ก็ไม่มีแต่รถมอเตอร์ไซค์โหที่ใช้ได้ <laughs> แต่ภายในรถต้องเต็มไปหมดนะของเต็มไปหมด <laughs> ว่าเป็นถังขยะยังไงอย่างนั้นนะฮะฉัน เซ็นชื่อเข้าร่วมบัญชีกับเขาโดยไม่รู้ตัวเมื่อเขา ได้งานทำ เราจึงต้องแยกกันไปทำงาน ฉันต้องหัดขับรถซึ่งเป็นรถเกียร์กระปุก ฉันขับได้แต่ช้า ตอนเปลี่ยนเกียร์เขาตะคอกใส่ฉันตลอดทาง ไม่หัดไม่เหินมันแล้ว ไม่หัดไม่เหิดมันแล้ว ฉันอึดอัด <laughs> ตัดใจลงจากรถเดินกลับบ้าน เขาขับตามมาง้อ ทุกครั้งหลังจากเขาเลิกงาน เขาจะมารับและแวะซื้อกับข้าว เมื่อฉันหยิบหมูสัน เขาถามว่า เธอใช้ไก่แทนไม่ได้หรอ หมูมันแพง เนื้อวัวไม่ต้องพูดเลย เพราะราคามันแพงกว่าหมู ฉันกินแต่น่องไก่ เออ แต่บ้านเราแพงนะ ที่นี่กลับถูกที่สุดนะคะ เอาไปเถอะ ฉันว่าทำไมไม่เอาลูกดีๆล่ะ เออ เขาว่าอันนี้ฟรี เราก็แกะเอากีบที่เสียทิ้งไปสิ เลือกกินแต่ตรงที่มันยังดีอยู่ โอ้ย พอรอเช็คเขา รอเช็คเอาท์ เขาเดินไปหยิบบุหรี่ กับเบียร์ เมาเฉย ทีของเรานี้ซื้อไม่ได้นะคะ นานๆครั้งฉันจะขอร้องให้เขาพาไปซื้อของในห้างใหญ่ เหมือนเมืองติดกัน เขาบอกว่าไม่มีเงิน เอาไปจ่ายบิลหมดแล้ว ฉันบอกว่าฉันมีเป็นเงินทิปที่เก็บสะสมไว้ เขาเสียงดังใส่ฉันซุกซ่อนเงิน แต่เขาพาไปนะ พอถึงที่นั่นซึ่งเป็นห้างเล็กๆคล้ายเทสโก้โลตัสเนาะ ฉันรีบคว้ารถเข็นเขาขอออกไปดูดบุหรี่ก่อน ฉันเดินไปเลือกซื้อของอย่างสบายใจ เพราะฉันจะจ่ายเอง ฉันหยิบแปรงสีฟันใช้แพ็คแบตเตอรี่มาหนึ่งอัน มันกำลังลดราคาอันละแปดสิบกว่า ลดเหลือสิบเจ็ดเหรียญ และใช้ของใช้อื่นๆ พอเช็คเอาท์ เขาหยิบออก อุ้ย เมื่อฉันเห็นจึงถามว่าทำไม เขาบอกว่ามันแพง ใช้แบบแปรงอันละเหรียญก็พอ วันนั้นฉันร้องไห้บอก อยากจะกลับเมืองไทย อยู่เมืองไทยอิสระกว่านี้ อยู่ที่นี่เหมือนทาส เมื่อใดที่เขาต้องการ แม้กระทั่งฉันกำลังยืนทำกับข้าว เขานั่งดูวิดีโอก็เรียกขึ้นห้อง ขอเวลาสิบห้านาที นี่ฉันเป็นเมียหรือนางบำเรอกันแน่นี้ เรามักทะเลาะกันมีปากมีเสียงไม่เว้นแม้แต่ละวันฉันจะบ่นให้ผู้จัดการโรงแรม เพื่อนสาวรุ่นเดียวกันฟังเสมอ เธอบอกว่า you don't have to นะ don't have to do ใช่ไหม เธอมีงานทำ ทำไมจะต้องทนนะ ทำไมต้องทนอยู่ ฉันเก็บ เอามาคิดและคุยปรึกษากับ หล่อนบ่อยๆ ทุกครั้งที่เราทะเลาะกัน เขามักจะไล่ฉันกลับเมืองไทย บอกว่าจะซื้อตั๋วให้ ยิ่งเห็นว่าฉันหายโมโหแล้วเปลี่ยนใจ เขายิ่งเอาใหญ่ขู่ว่าจะส่งกลับเมืองไทย ประจำเพราะรู้ว่าฉันไม่กลับ แต่ความอดทนของคนมันก็มีขีดจำกัด และแล้ววันหนึ่งก็มาถึง มันเป็นพา มันเป็นการทะเลาะกันเรื่องเดิมคือเมา และบันดาลโทสะวันนั้นลูกเขาอยู่บ้านพอดี เขาทุ่มเครื่องดูดฝุ่นลงพื้น ตรงหน้าฉันและไล่ฉันออกจากบ้านแบบว่าอวดลูกว่าฉันต่างหากที่ง้ออยู่ เนื่องจากฉัน รักเขาไล่ก็ไม่ไป ไม่รู้จะไปไหน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ไม่มี แต่ครั้งนี้สุดทน ฉันเอาจริงเดินขึ้นไปชั้นบน เอากระเป๋า ซึ่งเตรียมไว้แล้วไม่ได้ ไป สักที คราวนี้ได้เลิก ฉันแบกมันขึ้นบ่า เดินผ่านหน้าเขาและลูกชายออกจากบ้านไปแบบไม่หันหลัง บอกตัวเองว่าหลุดพ้นแล้ว ฉันเดินผ่านหิมะเนินเขาในวันที่อากาศหนาวของวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันสอง เดินลงเนินเขาแล้วก็ ขึ้นเนินเขาระยะเวลาคดเคี้ยวเกือบกิโลจนถึงถนน โชค เป็นของฉันเมื่อมีรถผ่านมาและจอดรับ คนขับเป็นหญิงวัยสามสิบต้นๆ หล่อนถามฉันว่าไปไหน ฉันบอกว่าไปส่งที่โรงแรม ฉันทำงานอยู่ที่นั่น เมื่อถึงโรงแรมฉันตรงไปที่เคาน์เตอร์โทรหาเพื่อนสาวผู้จัดการซึ่งเธอบอกออกงานไปแล้ว เธอบอกให้ฉันเดินเลาะ ไปทางด้านหลังของโรงแรมซึ่งฉันพอเดาทางออกแล้วให้ฉันพักอาศัยอยู่ด้วยเป็นอพาร์ตเมนต์สามห้องนอนอยู่ติดโรงแรมเป็นไงล่ะ คะเพื่อนยายหนูจะพยายามเล่าตอน ไม่ยอมนะคะ พยายามเล่าตอนไม่ยอมมากนะคะจะได้พักสายตานะคะอันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง เนาะที่มาเล่าสู่กันฟังยายจ๋าอ่านไม่คล่องก็ขออภัยนะคะพี่น้องค่ะแต่มองได้เลยว่าชีวิตแรกฝรั่งคนแรก ลงทุนจ่ายมาใครจะไปคิดอวดโอ้โชว์เมืองไทยพาเที่ยวอย่างเลิศนะคะเนาะสุดท้ายมาอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่จุดเริ่มต้นชีวิตยายหนู อี พี แรกที่ยายจ๋ามาเล่านะคะรอติดตามตอนต่อไปเนาะขอบคุณยายหนูมากๆนะคะที่อนุญาตให้ยายจ๋าเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะสวัสดีค่ะ